สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารโลกหนังฟุตบอลที่คุณเราที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Arsenal เกมรับเหนียวสุด Arsenal เกมรับได้เหนียวแน่นจนไม่ปล่อยให้คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกมีช็อตยิงตรงกรอบเลยสองนัดติดแล้ว ซึ่งครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่ทำแบบนี้ได้ก็เกิดขึ้นในซีซั่นที่พวกเขาได้แชมป์ลีกไปเชยชม Arsenal ไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสยิงตรงกรอบได้เลยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ถึงสองนัดติดต่อกันหลังจากล่าสุดบุกไปชนะฟูแล่มหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดล่าสุดฟูแล่มได้จังหวะยิงเก้าครั้งแต่แทบทุกช็อตก็เป็นลูกยิงจากมุมที่ยากหรือระยะที่ลุ้นประตูได้น้อยซึ่งมันก็มาจากที่ Arsenal เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นสุดๆจนทำให้ในทั้งเก้าครั้งที่ว่าไม่มีจังหวะไหนเลยที่เป็นช็อตยิงตรงกรอบขณะที่เกมรุกของ Arsenal มีจังหวะยิงตลอดทั้งเกมสิบหกครั้งและเป็นการยิงตรงกรอบห้าหนพร้อมได้กับหนึ่งประตูทั้งนี้เกมลีกนัดก่อนหน้านี้ที่ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์ในวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานั้นทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าก็ปล่อยให้อีกฝ่ายได้จังหวะยิงเพียงสี่ครั้งโดยมันก็มีไม่มีช็อตไหนเลยที่ไม่มีการยิงตรงกรอบทั้งนี้ผลงานจากสองนัดที่ผ่านมาทำให้มันถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ที่ Arsenal ไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีจังหวะยิงตรงกรอบในลีกได้เลยอย่างน้อยสองเกมติดกันซึ่งครั้งนั้นประกอบด้วยการชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้สามประตูต่อศูนย์ตามด้วยเกมเสมอกับฟูแล่มศูนย์ประตูต่อศูนย์และสุดท้าย Arsenal ก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่ว่าไปครองเอาละครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ